สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ ที่ชื่นชอบในการเลี้ยงนกเขาใหญ่เนาะ ต่อนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องบุรุษเขาใหญ่สาย 2นะครับ วันนี้ก็จะพาอาจารย์ทุกท่านมาชมนก ที่ผมชำไว้ฝั่งนี้เนาะสามตัวสามขุนพลนะครับ เนื่องจากที่ แต่ก่อนมีสองตัวเนาะสองขุนพลพอดี อาจารย์ทางบางบอนนะครับ ท่านให้ นกตัวเมียนะครับ มาเข้าคู่กับเจ้าเอเชียนะครับ ก็เลยต้องเทียบคู่กันอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ก็เลยต้องย้าย อีกหนึ่งตัวมาไว้ฝั่งนี้นะครับ ก็เลยจะพาอาจารย์ทุกท่านมาชม มีนกชำนะครับในนี้ครับมีนกชำนกพร้อมผึกเนาะ นกชำหนึ่งตัวแล้วก็นกชำสองตัวนะครับ นกพร้อมผึกหนึ่งตัวนะครับ โอเคครับเดี๋ยวจะเอาลงมาให้อาจารย์ทุกท่านได้ชมกันนะครับ นี่นะครับเป็นนกชำนะครับตัวนี้ครับ รออายุนะครับตัวนี้ครับ ก็ตอนนี้อายุกรงก็ได้ 8 เดือนแล้วนะครับ นี่นะครับตัวตนของเขานะครับ เป็นนกสองกุกนะครับ สองกุกห้อยนะครับ สองกุกยาวๆนะครับ นานๆก็จะมีหนึ่งกุกมาแกมนะครับ นี่ครับตัวใหญ่ลายสวยนะครับตัวนี้ครับสนับปีก ทียิบเลยนะครับตัวนี้ครับ ก็จะเอาเขาออกไปยืดเส้นยืดสายนะครับ ออกอาบแดดหน่อยนะครับ ไปครับเดี๋ยวจะพาอาจารย์ทุกท่านไปชม ตัวต่อไปนะครับไปครับ นี่นะครับตัวที่2นะครับ เป็นนกพร้อมผึกนะครับตัวนี้ครับ ที่ผมนำเข้ามาพร้อมกัน2ตัวนะครับ ก็ อยู่ฝั่งโน้น1ตัวนะครับ ก็ย้ายมาไว้ฝั่งนี้1ตัวเนาะ นี่นะครับตัวตนของเขานะครับ ตัวนี้ เป็นเสียงเล็กนะครับ1กุกนะครับ นี่นะครับตัวตนของเขาตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ลายสวยนะครับ ตัวนี้ครับ หางยาวเฟื้อยเลยนะครับ หางไม่มีหักนะครับตัวนี้ครับเก็บหางดีครับ นกพร้อมผึกนะครับ แต่ว่าต้องรอ ให้เขาขึ้นก่อน แล้วค่อยผึกเข้าพะเนียดเนาะ นกเพิ่งถ่ายขนยังไม่เสร็จนะครับ ตามที่ดูแล้วนะครับ นี่ครับขนบัวยังเต็มหน้าเลยนะครับ ต้องรอให้เขาขนเต็มก่อนนะครับ แล้ววันนี้ก็จะพาอาจารย์ทุกท่านไปชม นกที่ผมเข้าคู่ไว้เนาะ เป็นเจ้าเอเชียนะครับ เจ้าเอเชียนี้เทียบคู่แล้วนะครับ กับ นกจากอาจารย์ทางบางบอนนะครับ เอามาให้ทำสายเนาะ เป็น 2 กุก เป็น 3 กุกห้อยนะครับ ส่วนมากก็จะ 3 ยาวๆนะครับ ขึ้นตอนแรกนี่ก็ 2 เนาะ ต่อไปก็จะ 3 ยาวเลยนะครับ เห็นแกบอกนะครับ แต่ว่ามาอยู่กับผมยังไม่ขันนะครับ ยังไม่ได้ยินเสียงขันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาอาจารย์ทุกท่านไปชมกันนะครับ ตอนนี้ก็มาชมนกพร้อมฝึกก่อนนะครับ นี่นะครับ สวยนะครับตัวนี้ครับ ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ลายสวยนะครับ โอเคครับ ก็จะพาอาจารย์ทุกท่านไปชมเจ้าหมึกหนานะครับ ไปครับ โอ้โห เอาแล้วครับ นกชำของผมนะครับ <laughs> เอาแล้ว นี่ เริ่มขึ้นแล้วนะครับ เริ่มขึ้นแล้วนะครับ จะตีนกพร้อมผึกแล้วนะครับ ก่อนเอาออกไปอาบแดดนะครับ รออายุนะครับตัวนี้ครับ ก็ตอนนี้อายุยังไม่ได้เนาะ 8 เดือนนะครับ 8 เดือนนิดๆนะครับ นะครับ เสียงก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็นี่นะครับ โอเคครับ ก็จะพาอาจารย์ทุกท่านไปชมนกเจ้าหมึกหนานะครับ ไปครับ นี่นะครับ เจ้าหมึกหนานะครับ โอ้โห ตัวใหญ่ ลายสวยนะครับ เจ้าหมึกหนานี่ครับ นี่นะครับ ตัวตนของเขานะครับ ขนเริ่ม ขนหาง ขนปีกเริ่มขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าผมบวชเขานะครับ ถอนเนาะ เขาค่อนข้างจะเปรียวนิดนึงนะครับ นี่นะครับ สนับปีก โอ้โห แน่น ถี่ยิบ เป็นนกลายใหญ่เนาะ ตัวนี้ครับ ปีก สนับปีกนี่แตกงุ่นง่ามสองข้างนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ดูตัวตนค่อนข้างสวยเลยนะครับ ตัวนี้ครับ ก็จะชำไว้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าได้ยินเสียงขันแล้วนะครับ ตัวนี้ครับ เป็นเสียงกลางขึ้นนะครับ หนึ่งกุกเนาะ แต่ว่าขันยังไม่เต็มเสียงนะครับ นี่นะครับ ตัวตนของเขานะครับ ก็จะเอาออกไปยืดเส้นยืดสายนะครับ ไปครับ นะครับ ทุกเช้านะครับ ผมก็จะเอาออกมายืดเส้นยืดสายนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะทำให้นกเรานิ่งเร็วนะครับ ย้ายจากที่นอนนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้ามีเวลาเนาะเซียนใหม่มือใหม่นะครับ ก็ต้องทำแบบนี้นะครับ นกก็จะได้นิ่งนิ่งเร็วนะครับ นี่นะครับสามตัวนะครับที่เอาออกมาวันนี้อาบแดดนะครับ ยืดเส้นยืดสายนะครับ ถ้ามีเวลานะครับ นี่นะครับ โอเคครับก็จะพาอาจารย์ทุกท่านไปชมเจ้าเอเชียนะครับ ที่ผมเอาเข้าคู่เนาะเมื่อวานนะครับ เทียบคู่เมื่อวานนะครับ เจ้าเอเชียนะครับ ไปรับชมกันเลยครับผม นี่นะครับ เจ้าเอเชียนะครับ เทียบคู่นะครับ เทียบเมื่อวานนะครับ อันนี้ก็เป็นวันที่ 2 แล้วนะครับ นี่นะครับ ตัวเมียเป็นสามกุกห้อยนะครับ เสียงเล็กนะครับ ปะแป้งนิดนึงนะครับ สองกุกนะครับ ขึ้นแรกๆสองกุกเนาะต่อไปก็สามกุกยาวๆเลยนะครับ เจ้าเอเชียนี่ก็สองกุกห้อยนะครับ นี่นะครับนกตัวเมียนี่เป็นนกอาจารย์ทางบางบอนนะครับ เอามาลองทำสายดูนะครับโหคารมดีนะครับ ตัวนี้ครับเสียงเล็กจวดๆเลยนะครับเจ้าเอเชียนี่ก็ครบเครื่องอยู่แล้วนะครับ เป็นนกต่อตัวหลักนะครับโอเคครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ฝากติดตามช่องวุฒิเขาใหญ่สาย2ด้วยนะครับ สุดท้ายก็จะกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม